สวัสดีครับ พี่น้อง ชาวรถมือสองทั่วประเทศนะครับ มื้อนี้เต้นรถโชคสุรพงษ์แนะนำรถเข้ามาใหม่นะครับ เป็นรถ ISUZU FRR สองร้อยสิบแรงม้า รถคันนี้จดทะเบียนปีหกสี่นะครับ เป็น ISUZU FRR รุ่น MAX TORQUE ครับผม MAX TORQUE นี่ครับหมายความว่าจังไหน MAX TORQUE นี่หมายความว่า เกียร์เฟื่องท้ายทดรอบซ่ามาให้มันแห้งให้เขาบ่อออกบ่อดินง่ายนะครับ สำหรับรถคันนี้จดทะเบียนปีหกสี่นะครับไม่เพิ่งแล่นได้ สามหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับ รถคันนี้บ่เป็นบ่ได้เป็นรถดำบ่อนะครับเด้อแล้วเป็นรถ เป็นรถ ร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ รถบ่ได้ลุยงานหนักนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมานะครับเต้นรถโชคสุรพงษ์ พิกัดบ้านหนองหญ้าแพรกจังหวัดขอนแก่น ส่วนยางหกเส้นให้ใส่คำว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านเอาไปบ่ได้เฮ็ดหยังครับรถคันนี้ใส่ ใส่ดินแล้วแล่นได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมานะครับเด้อ เบอร์โทรก็สิขึ้นให้อยู่หน้าจอพิกัดก็อยู่หน้าจอครับนะครับ รถคันนี้ผ่านการดำดินมาแล้วนะครับแต่ว่าเป็นดำ ลานวัสดุก่อสร้างนะครับเป็นดำสามเมตรนะครับยาวสี่เมตร คันไม่คันสองไม้ครับนะครับรอบคันเลยครับเป็นสองไม้ พร้อมใช้งานนะครับรถรถ ของเตียนเฮาอยู่นี่เป็นเกรดพรีเมียมครับรถบ่หลายครับรถหน่อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เต้นรถโชคสุรพงษ์บ้านหนองหญ้าแพรก จังหวัดขอนแก่นนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาทักมานะครับคุณบริคุณสุรพงษ์บริหารงานอยู่นี่นะครับ คุยง่ายขายง่ายครับ บริการเป็นกันเองมากครับ เต้นรถกับยูพิกัดเต้นรถกับยูบ้านหนองหญ้าแพรกจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาทักมานะครับ ทางเต็นท์เฮาก็ยินดีให้บริการนะครับ สำหรับรถคันนี้ ปอดอ้อยซอยนุ่มน้อยเมืองขอนแก่นก็สิเปิดราคาอยู่ล้าน สามแสนสามหมื่นนะครับ ต่อรองได้ที่หน้ารถนะครับรถได้รับประกันไว้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ทุกส่วนนะครับ รถคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปีหกสี่ เป็นรถจดทะเบียนปีหกสี่ ทางเต็นท์เฮาก็บอกว่ารถนี่คือเคยดำดินมาแล้วดำบ่ได้เขาดำบ่อนนะครับเป็นรถ เป็นรถร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาได้นะครับ ปอดอ้อยซอยนุ่มหน่อยเมืองขอนแก่นก็เปิดราคาไว้อยู่ล้านสามแสนสามหมื่น เบอร์โทรกับสิขึ้นให้อยู่หน้าจอนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาส่วนดำนี่คือสิยิ่งขึ้นอีกว่าได้แล้วครับติดหลังคาแล้วนะครับท้ายหลังคาเพิ่นเบิ่งนะครับผม ดำมันติดหลังคาแล้วครับเพราะว่ามื้อนี้แดดร้อนมากครับก็เลยเอารถ เข้ามารีวิวอยู่ในโฮมให้ พี่น้องทั่วไทยได้เบิ่งกันนะครับ รถคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปีหกสี่ ไม่พึ่งแลนได้ สามหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับ ภายในภายในสวยครับ เดิม เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ครับเป็นกระจกไฟฟ้า เส้นทันล็อกนะครับ รับประกันความเดิมครับนี่พี่น้องเบิ้งตรงนี้นะครับเด้อ ตรงนี้สี สีอากจากบริษัท ยังเห็นสีชมพูอยู่ครับ ห้อยน็อตยังบ่ทันมีแกะนะครับผมรับประกันการส้นให้รับประกันการแกะเครื่อง เพราะว่าไม่เพิ่งแล่นได้ สามหมื่นหนึ่งพัน โลครับ ทางเต็นท์เฮาก็ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุก ทุกทุกกลุ่มนะครับ ซื้อสดก็ขายซื้อไฟแนนซ์ก็ขายขายได้หมดครับ บริการเป็นกันเองมากนะครับเต็นท์รถโชคสุรพงษ์บ้านหนองหญ้าแพรก จังหวัดขอนแก่นนะครับ อาบาดนี้ก็จะได้กราบลา เช่าเต็นท์รถเช่ารถมือสองทั่วประเทศนะครับมันก็ได้สมควรแก่เวลาแล้วนะครับก็สิมีรถใหม่เขามานำเสนออยู่เรื่อยๆครับเต็นท์เฮา คือเอ่อ อัปเกรดเต็นท์ของตัวเองนี่ให้มีรถเกรดพรีเมียมเข้ามาอยู่ตลอดนะครับบ่ว่าสิเป็นเอ่อ ทายไปทางพุ่นนะครับบ่ว่าสิเป็นรถล่องมีก็มีคือกันนะครับได้บ่มีบ่บ่บ่มีแต่รถดำนะครับรถเป็นรถล่องก็มีนะครับเป็นดำเกษตรก็มีครับ พี่น้องท่านใดสนใจอยากได้ตัวใดโทรมาสอบถามครับ เป็นสายล่องก็มีสายดำก็มีดำเกษตรก็มีดำดินก็มีนะครับ ของเรามีให้ลูกค้าได้เลือกหลายแบบหลายหลากนะครับ อาบัดนี้ก็สิได้กราบลา เช่าพี่น้องรถมือสองทั่วประเทศได้นะครับมื้อนี้เป็นรถโชคสุรพงษ์ก็กราบขอบคุณนะครับเด้อ ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมานะครับผมสวัสดีครับ